ประเด็นนี้ค่อนข้างร้อนแรงในโลกออนไลน์นะคะ ประเด็นเรื่องของโครงการ To be number one นะคะต้องบอกก่อนเลยพูดแบบละเอียดละออละเอียดนิดนึงมีคุณครูท่านหนึ่งหรือกรรมการนี่แหละพูดถึงเรื่องของแบบการแต่งตัวผู้หญิงคือผู้หญิงผู้ชายคือผู้ชายอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าบริบทตอนนั้นเนี่ยคือเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรอยู่ แต่น่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพ และมีการพูดถึงว่า To be number one ยังไม่เปิดขนาดนั้น ซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่เคลียร์ว่าคืออะไร เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนในคลิปดูนะคะ
วางแผนถ้าปีนี้พลาดพี่ฝากต่อนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมณวันนี้นะคะ ทั้งสุภาพสตรีทั้งสุภาพบุรุษผ่านหมดค่ะ ยกเว้นอยู่ท่านหนึ่งพี่ยังไม่ให้ผ่านนะคะ อันนี้น่าจะรู้ตัว ผู้ชายคือผู้ชายค่ะณวันนี้นะคะ ของ To be number one idol นะคะ ผู้หญิงคือผู้หญิงค่ะนะคะ To be number one idol ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่ open ขนาดนั้นนะคะ แต่พี่ไม่บอกว่าเป็นอะไรยังไงนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมโอเคผ่านหมดค่ะนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมผ่านหมด เรื่องร้อง
ฟังแบบนี้ปุ๊บเรื่องราวนี้ก็คือมีคนแชร์ออกไปเยอะมากนะเขาถึงประเด็นนี้ว่าแบบเอ๊ะอะไรยังไงทำไมถึงพูดแบบนั้นออกมาทำไมถึงมีบริบทแบบนั้นออกมาทั้งที่ตอนนี้คือแบบว่าโลกก็ไปไกลมากๆแล้วก็เป็นโครงการที่เกี่ยวกับเยาวชนเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเรื่องของการแบบเขาก็ปลูกจิตสำนึกให้เด็กกล้าแสดงออกเนาะให้แบบห่างไกลยาเสพติดนู่นนี่นั่นให้แบบก็ดูเป็นโครงการก็เป็นโครงการที่ดีเป็นโครงการที่เยาวชนหลายๆคนหรือว่าเด็กๆก็เข้าหาแต่ว่าทำไมถึงมีอะไรแบบนี้ออกมาซึ่งก็คงต้องรอคำชี้แจงต่อไปว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมถึงใช้คำว่าแบบผู้หญิงคือผู้หญิงผู้ชายคือผู้ชายยังไม่เปิดขนาดนั้นหรือยังไงหรือว่าเป็นคลาสที่เกี่ยวกับการแต่งตัวมาแล้วต้องแต่งตัวให้เข้ากับบริบททางเพศหรืออะไรยังไงเนี่ยคือไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นอะใครที่รู้ก็ช่วยมาคอมเมนต์หรือใครอยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยมาบอกเรา90หน่อยแต่ขอเป็นความจริงนะคะแล้วก็คอมเมนต์อย่างมีสตินะคะอย่าลืมนะคะมีสตินะคะ To be number one นะคะ